ตื่นมาในวันที่สามเขาใหญ่บ้านเอี่ยว
เขียว คนเขียวเขียว
Hello, good morning teacher. How are you today?
I'm fine.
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 Fry ไม่มีเฟรนช์ฟรายเหรอ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
ใครครับ
ไม่รู้ครับ
ผมเชียร์ลิเวอร์พูลครับ
ครับอ่าทีมแชมป์ทีมแชมป์รอกินข้าวเช้า สวัสดีชาวโซเชียลแคมมาอีกครับ
ดูดีไหมพี่เอลี่ทอดไข่สวยไหม
เอาน้ำดำนี่ไปผสม
รอกินผมรอกินอย่างเดียว
ทำไมคุณไม่
ไม่ครัวไม่ครัวหัวป่า
ทำไมคุณไม่ช่วย
เฮ้ยผมมีหน้าที่กินกับใช้แรงงาน
ไอ้ลิ้นใช้ลิ้น
รอกินก่อน
โอ้นี่ผักเหลือเยอะ
ถามว่าแบบใช้ใช้เวลานานไหมถ้าถ้าใช้เวลานานเรากลับก่อนดีกว่าไหม
โอเค ไม่ไม่ต้องดูก็ได้เราเราไอ้นี่ก็ได้
หยุดยาวไหมเนี่ยกลัวรถติด
ไออาสาสมัครคนหนึ่งมาเลือกเลขเลือกเลขเลขหนึ่งอัปเปอร์ก็ได้
อีกแล้วเหรอ
เออ
เลือกเลขหนึ่งเลข
เขียนเขียนไปเลยเลขหนึ่งถึงสิบห้าเลขอะไรก็ได้ อย่าให้ผม
เลือกเลขใดเลขหนึ่ง
เขียนนะเขียนเลขไปเลยหนึ่งถึงสิบห้าอย่าให้มึงเอาไปเขียนที่อื่นเลยให้กูเห็นไม่ได้
เขียนตั้งนาน
เออ
อ่าอ่าอ่า
เขาเขียนเซเปอร์บอกเขียนผิดกูเขียนผิดไป
หนึ่งถึงสิบห้านะ
อ่าเขียนเสร็จแล้วพับพับพับ
ให้เพื่อนดูให้เพื่อนดู
ให้เพื่อนดูอ่ะ
เก็บไว้
นี่นี่นี่อุ้ยเหี้ย
อย่าอ่านล่ะโอเค
เก็บไว้ยัง
เก็บไว้
เก็บไว้เก็บตัวก่อน แล้วก็อ่ะเห็นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะเปิดนี้ให้ดู ว่า ใบนี้ใบนี้ มีเลขของเปอร์อยู่ไหม
มี
มี
ยังไม่ใช่ละ
ใบนี้มีเลขของเปอร์อยู่ในนี้ไหม
มี
อ่ะอุ้ย
เราหลอกนักมายากลได้ไหม
ห้านาทีแล้วนี่ห้านาทีแล้วนะ
ใบนี้มีเลขของเปอร์อยู่ไหม
ไม่มี
ไม่มีอ่ะหาก่อน ใบนี้มีเลขของเปอร์อยู่ไหม
ไม่มี
ไม่มี ใบนี้มีเลขของเปอร์อยู่ไหม
มี
ขอคำนวณก่อนเปอร์
อันนี้มันคือความน่าจะเป็นไม่ใช่หรอ เออ
เปอร์น่าจะชอบทีมแมนยูและชอบแลนกิ๊กแลนกิ๊กใส่เลขหมายเลขเสื้อคือเบอร์สิบเอ็ด
ไอ้เหี้ยรู้ได้ไงวะไอ้สัตว์เก่งว่ะ
เอ้ยป้า
ยังไม่จบ
เอาอีกแล้ววะ
อ่ะขออันนั้นมาหน่อย ขอเลขสิบเอ็ดมาหน่อย
เฉลยหน่อยว่าใช่ไหม
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
โชว์โชว์ให้กล้องดูโชว์ให้กล้องดู
กล้องหน่อยกล้องกล้องกล้อง
ตรงไหนสิบเอ็ด
เออ
โอเค
เฮ้ยมาคุ้มอ่ะ
แล้วก็มีใครมีตังค์ว่ามีใครมีตังค์ว่าขอแบงค์หน่อย
มีไหมมี
แบงค์อะไรครับ
แบงค์อะไรก็ได้แล้วแต่คุณจะเฮ้ยโหไม่มีค่าเลยเอาแบงค์ที่แบบคุณเสียวที่สุดอ่ะ ผมจะทำลายมัน
แบงค์อะไรคุณไม่เอาเพืองตังค์
ใช้อยู่ใน
เพืองตังค์คุณนี่
นี่
ขาดขาดแล้วขาด
แบงค์จริงไปไปเลยนะ
เดี๋ยวรีจับจำเลขแบงก์ก่อนนะ
เฮ้ยจำเลขแบงค์เหรอเฮ้ยแบงค์พันเลยว่ะดูนี่ให้แบงค์พันเลยนะคนนี้
เขาอยากกลับบ้านแล้วไม่รู้
เดี๋ยวเอาแบงค์พันนี่ไว้อย่างงี้อ่าผมจะซ้อนกันไว้อย่างงี้เลยนะฟึบห่อเลขสิบเอ็ดเปอร์ไว้ชึบอย่างนี้อ่านี่ไว้อย่างงี้เลยนะ
อืมถ่ายอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ได้ปึ๊บห่อให้แบงค์มันอยู่ข้างในจากนั้นเราจะจิ้มมันปึ๊บโอเคนะ
อย่าพลาดนะ
พลาดนิดสวยเลยนะหนึ่งสองสามชิบหายแล้วแอลี่ดูก่อนสิยังรอดอยู่ไหมอ้าวเฮ้ย
ถ้าอยู่ตรงนี้ก็เห็นนะ
เป็นรู
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เอาไปใช้ชำระหนี้ตามกฎหมาย
นี่
เอาอีกเอาอีก
อุปกรณ์เขาเยอะอุปกรณ์เขาเยอะ
คราวนี้เดี๋ยวเรา
ยังไม่จบแบงค์พันอีกเหรอ
ยังไม่จบแบงค์พันแอลี่มันต้องมันต้องพังให้ได้มันต้องขาดให้ได้เดี๋ยวเราจะทำให้มันขาดมากกว่านี้เดี๋ยวเราต้องปึ๊บอย่างนี้
เดวิด
ยังไงดีวะ
เดวิดเหรียญบาทตกไม่ได้นะ
มือสั่นมือสั่นมือสั่น
สั่นอยากยาเปล่าอยากเล่า
เฮ้ยเรากลัวไงกลัวทำของเพื่อนพังคราวนี้เราจะค่อยๆดันลงให้มันขาดหนึ่งสองสาม
ชีดเฮ้ยพี่ป๋าขาดจริงปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเวทีเวที
เหี้ยพัน
ขอกลับเลยได้ไหม
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเอาออกคืนแอลลี่เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
เอ้ย
เอาไปเซ็นเล่น
นี่แจกเลยเหรอแจกเลยเหรอเล่นเสร็จแล้วแจกเลยเหรอ
เอาเอาเอา
อ่ะ
เป็นแม่เหล็ก
เอาไปเขียนเล่นเลยปากกาจริงๆเขียนได้ไม่ให้เปอร์เขียนอยู่เลยปากกา
เดี๋ยวอิ่มเอาไปเล่นบนเครื่องผู้โดยสารคะ
เวลาค่ะ
เวลาค่ะ
เอา
เอาอีกไหมมีอีกไหม
เอาอีกเหรอ
เอาเอามาลองแทงไอ้ไตดิ
เดี๋ยวลองแทงลองลองเอาไปลองแทงไอ้ตายทะลุ
เป็นไรปะวะ
ไม่เข้าไม่เข้าเดี๋ยวเด็กไม่มีพ่ออย่าอย่า
มันแทงแล้วมันเป็นไรปะ
ไม่มึงลองเขียนมันเขียนติดหรือเปล่ามึงลองเขียนดูก่อนไม่มึงลองเขียน
เมื่อกี้เปอร์เขียนอันนี้มา
ลองเขียน
ที่มึงเขียนเหี้ยกระดาษก็มี
อ่ากลับมาอีกโชว์นึง
อ๋อยังไม่เสร็จเหรอ
ยัง
ด้วยเป็นหมอดูนักมายากลดีว่ะ
นี่ นี่นะ ให้เลือกใบหนึ่งเดี๋ยวจะให้หยุดเมื่อไหร่บอกนะเอ้ยไม่บอกแล้ว
อ้าว
อ่ะ
หยุด
ยังเอายัง
เฮ้ยนี่สรุปมายากลหรือตลกเนี่ย
อ่ะอย่าให้เราเห็นเราไปโชว์ให้เพื่อนๆก่อน โชว์เพื่อนๆเลย
หันหน้าหนึ่งหันหน้านู้น
หันไปทางนู้นเออกูหันทางนู้นเอาไปโชว์เพื่อน
โอเค
ไหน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 ดูหน่อย โอเค
โอเคอ่ะความความขึ้นมาไม่รู้เราไม่รู้ ความขึ้นมาความขึ้นมา อ่าเดี๋ยวเราใส่ไว้
เฮ้ยมึงแอบ
แน่แน่
ไม่เห็นไม่เห็น
แอบทำเครื่องหมาย
อ่ะตรงกลางนี้ปึ๊บขออ่านก่อน
แหมลีลาเขาเยอะเว้ย
เดี๋ยวเราจะไพ่อยู่ในกลางกองแล้วเดี๋ยวสะบัดออกมา
เขาเอานิ้วจิ้มไว้
ไม่ได้จิ้มอ่ะ เดี๋ยวจะสะบัดออกมาให้มันออกมาเป็นเลขของอิ่มหนึ่งสองสามใช้เลขนี้ไหม
ไม่ใช่
ยังยังคายเขา
ค่อยๆคลี่หา
มุกมุกมุก
เขาต้องมีเขาต้องเดี๋ยวเดี๋ยว
คลี่หาก่อนคลี่หาก่อนไม่รู้เลขอิ่มเลขอะไร
เขามี turn เขามี turn
นี่โป
ใช่เลขนี้ไหมถูกไหมถูกไหม
แล้วให้บอกไม่ถูกอีกอ่ะ
เออไม่ถูกอ่ะ
นี่แหละ
มันต้องใช่แหละ
ต้องใช่ ผมเลือกไว้แล้วเห็นไหมมันต้องหงายอยู่
สุดยอด
จบแล้วครับขอบคุณครับ
โอ้
ถ่ายรูปรวม
ไม่เห็น
ไม่เคยเห็นเหรอเอาเหรอ
ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านยัง
กลับบ้านแล้วค่ะ
กลับบ้านกลับช่อง ไปแล้วใช่ไหม
บ๊ายบาย
เจอกันครับ
กลับเลยนะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
นี่ bye bye เดี๋ยวเจอกัน
สนุกมาก
ขอบคุณครับ
อ้าวเลยกูเหรอ
ไปแล้วกูไม่อยากคุยด้วยแล้ว
เรียกดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวใครคันที่เหลือจะไปเนี่ยคาเฟ่ต่อใช่ไหมไปหาที่กัน
ไม้น้ำเลยก็หลงน้ำเลย
เฮ้ยก่อนกลับเรามาที่ร้าน Please don't tell ไป
ให้หน่อย
คืออะไรจ๊ะ นี่เตรียมความพร้อม ป้องกันโรคอะไร
โรคจิต
เฮ้ย เป็นโรคจิตเหรอ ไป ดูคาเฟ่ ดูวิวทิวทัศน์
จะได้เข้าใจคำว่า
ถึงแล้ว Please don't tell
ชายเหนือชาย
มีการถ่ายรูปด้วย
ถ่ายหน้าร้านเหรอ ไปต่อเถอะแล้วไปต่อกันดีกว่า
เราตามมาช้าก็ดู
ทรายสีดำ
เพื่อนๆอยู่ในร้าน
แม่งไม่หยุดเลยเว้ยจริง
อ้าวคุณก็มาด้วยเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับ
เพื่อนๆไปไหนหมดครับ
แจกกาแฟครับ
ไหนครับ รอกินแรงครับ
หิวมากอะตอน
หาอะไรแพงๆกินครับ
โอ้โหเป็นคนมีสตางค์จริง
สตางค์น้อย
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูวิวกันใช่ไหมเพื่อนๆ
ใช่
ไหนพาผมไปหน่อยสิๆไปไหนดูสิเราจะได้ดูวิวอะไรกันบ้างนะฮะ
ไปดูวิวขาวๆเฮ้ยมันจะเฮ้ยสวยดีนะ
จะเห็นวิวภูเขา
นี่
ดูวิวภูเขานี้
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีครับร้านนี้
ไหนดูฮะดูวิวหน่อยฮะ
ภูเขากี่ลูกวะใจ
อือหือ
สังเกตวิวเนี้ยจะเป็นเหมือนสนามม้าตกเย็นเนี่ย
นั่งเลิ้ง
เป็นม้ามาวิ่งตรงนี้
ฟ้าครึ้มเมฆหม่น
ตอนนี้อากาศกี่โมงแล้ว ไม่ใช่อากาศอีกเวลา
เหนื่อยเล็กรูม
เอาแล้วนะครับตอนนี้เราได้เหยียบดาวดวงจันทร์บนดวงจันทร์เรียบร้อยแล้ว
นี่หอไม้
ต่อจากนิวอาร์มสตรองเหรอ
อ้วน
เก็บไว้ดู
นี่
เป้มันอยากดูไหมล่ะ
ดูด้วยกัน มันคืออะไร
คนหล่อคนหล่ออันนี้นะคะดาวโลก
โอ้ปุ่มปั๊มแม่
อาปากปากพี่เป้
ไม่รู้ฮัลโหลฮัลโหล
ต้องให้คน
ไหน
เอาไม่กินของเขาก่อนนะ
ไหนมีอะไร
พาเจอไร
นี่อะไรผมกินหมด
หมดเกลี้ยงเลยหิว หิวแม่หิว ลูกหิว
นี่ก็
เมื่อกี้ในรถบ่น
บ้านนี้อ๋อก็ได้
ไอ้ตอนเช้าเขากินข้าวกันไม่กิน
นี่มาดูชาวกล้องฟิล์มกันบ้างครับโต๊ะนี้ถ่ายได้ยังถ่ายได้ยัง
เบอร์ยี่สิบหกครับ
เบอร์ยี่สิบหกเลยครับ
เรียบร้อย
เซ็ตค่าเป็นป่ะคนนี้
ไม่เป็น
ไม่เป็นด้วย
เอ้าก็รุ่นนี้ไม่ต้องเซ็ตกดอย่างเดียว
ผมเป็นสาย auto ครับ
How to ทิ้ง
How to ทิ้ง New to
How to ทิ้งเอาไปทิ้งเลยเอาไปทั้งนั้นนะ
ยี่สิบหกนี่คือของใคร
เดินทางกลับแล้วนะครับ
ปิดทริปเขาใหญ่สามวันสองคืนที่บ้านพี่เอี่ยวนะครับ ขากลับก็มีฝนโปรยปลายลงมาให้เราได้ชุ่มชื้น ชุ่มชื้นเป็นไงวะ ชุ่มชื่นนะครับ
กลับแล้วนะคะ